เดี๋ยววันนี้จะมาทำลายลำโพงปาร์ตี้สุดฮอตฮอตจริงๆ ดูสิโดนไฟด้วย มันจะอึดไหมแกร่งแค่ไหนเดี๋ยวดูกัน มึงบอกมาดีๆเลย มึงทำไงให้เบสหนักและเสียงดีขนาดนี้ บอกมาดีๆ บอกสิวะ บอกมา นี่เลยครับลำโพง Tribit Stormbox Blast ลำโพง Party Speaker ไร้สายนะครับ ตัวนี้ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ Tribit รีวิวตั้งแต่ตัวเล็กๆ ใช่ไหมจนเนี้ยมีหลายไซส์มากเลย ตัวนี้เป็นตัวที่ 5 ที่6แล้วนะ แต่สำหรับผมเป็นลำโพงที่ราคาไม่สูงมาก และชอบในการที่มันสามารถต่อ 2 ตัวได้เป็นสเตอริโอ ซึ่งตัวนี้มีอะไรดี มันเป็น party speaker หนึ่งแน่นอนปาร์ตี้คือไฟใช่ไหมไฟข้างๆเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ผมจะมาทำลายมันดีกว่าวันนี้ party speaker นะ มันต้องทนแบบทนมือทนตีนนะฮะ สมมติอยู่ในงานปาร์ตี้น้ำสาดได้ ตกสระน้ำโยนแก้วไวน์ใส่แก้วแตกนะฮะ มีคนทำตกกับพื้น คนเมาเตะ ก็ลอง test ดูแล้วกันว่ามันจะทนมือทนตีนหรือเปล่า เรื่องเสียงอ่ะ ผมค่อนข้างเชื่อมั่นนะ เพราะว่าตัวเนี้ยสเปคเร็วคือบลูทูธ 5.3 ครับ ปึ้งลำโพง 90 วัตต์นะฮะ 90 วัตต์นี่ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าเปรียบเทียบ JBL ก็เหมือนไอตัวที่มีหูหิ้วของ JBL ตัวกลางนะฮะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับ Marshall ก็คือตัว Homeline ตัวกลาง มันมี Beat Driven LED ครับ ข้อที่ผมชอบที่เขาไม่อยู่ในสเปคนะ คือผมชอบที่มันวางเฉยๆอย่างนี้ได้ ไม่รู้ทำไมก็ล้มดิ ชอบเองส่วนตัว ซึ่งตัวเนี้ยเป็นลำโพงที่ทนมือทนตีนมากนะฮะ เดี๋ยวไป test ให้ดูจริงๆเพิ่งปิดเมืองไป2-3แสนบาทนะครับ ดาราตัวท็อปเลยแต่ยังไม่บอกไม่ได้นะฮะ ซึ่งวันนั้นผมก็อยู่ในกองเลยก็เอา Tribit ไปด้วย เราไปเช่าสี่แยกมา สี่แยกที่เนี่ยใช้ในหนังโฆษณาเยอะมากนะ ผมไปในสี่แยกนั้นนะฮะเนี่ยผมมีช็อตโดรนสี่แยกเห็นมาสวยมากเลยเห็นไหมก็เลยเนี่ยฮะเดี๋ยวถ่าย slow-mo ให้ดูว่าผมจะทารุณกรรมอะไรมันบ้างนะฮะ soft ๆก่อนเป็นไง โยนรอบแรกก่อนดีกว่าไปดู รอบที่2นะครับเขาได้จะโยนสูงๆเลยนะ โยนให้สูงกว่าตัวคนเลยให้มันแบบตกจาก3เมตรเลยนะ โยนขึ้นไป3เมตรเลย ไป เฮ้ย กลับเหมือนเดิมครับ ให้ดูดอกลำโพง
Nigga 21, tell it you a pussy.
กันน้ำเนี่ยนะครับ IPX7 นี่สระน้ำข้างหลัง โยนแม่งเลยดีกว่า ตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ไอเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับตะแกรงเนี่ยมันหลุดมาตอนที่ผมโยนตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะมันไม่หลุดง่ายอย่างนี้นะ อันนี้ผมลุมโซมมาแล้วรอบหนึ่งข้อดีคือมันไม่จมนะฮะคือสมมติเรานั่งฟังอยู่ตรงริมสระน้ำที่บ้านเนี่ยแล้วมันตู้ไหลตกไปมันก็ไม่จมฮะลอยได้นี่ Tribit โลโก้ลอยได้ลอยน้ำได้ครับแล้วถ้าโดนไฟล่ะครับไฟบรรลัยกันแบบนี้เป็นไงร้อนมากนะนี่ร้อนมากแต่สุดท้ายเนี่ยโดนปูยี่ปูยำขนาดเนี้ยเสียงยังดีอยู่ไหมอันนี้หลังจากโดนมาทุกอย่างนะครับพอเฮ้ยติดด้วยนะครับ
He said, "Are you serious? I try, but I can't figure."
ผ่านอะไรมาขนาดนี้นะครับ เสียงยังดีไม่ drop เลย ผมถือว่าเรื่องความอดทนเนี่ย ทนทานเนี่ยเอาไปเต็ม10เลยครับ
You know it's us the base.
โยนพวกนี้นะครับผมไม่ได้รู้สึกดีนะนี่เป็นการทดสอบให้ดูว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยลำโพงแล้วมันจะตกมาลำพังหรือเปล่าจริงๆคือที่ลองทั้งหมดคืออยากรู้เองว่าตกมาปึ้งลำโพงแม่งแบบ แล้วฝรั่งมันก็ลำโพงเอาไปแขวนในป่านะครับเอาไปทำอะไรเยอะแยะมากมายว่าตัวนี้มันอึดแล้วมันโหดจริงนะฮะแบตเตอรี่อึด30 ชั่วโมงก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้เวอร์มากและไม่ได้ต่ำมี X-Bass ปุ่ม X-Bass อยู่บนนี้เลยแล้วก็ผ่าน Tribit Apps ในแอปนี่ก็สามารถ Customize EQ ได้เพราะบางครั้งลำโพงปาร์ตี้เนี่ยเราต้องการสีสันเนี่ยเวลาปรับสีเห็นไหมฮะมีสีหลายโหมดนะราคาเท่าไหร่ก่อนราคาเท่านี้ครับถือว่าไม่ถูกนะสำหรับ Tribit แต่ก็ไม่แพงสำหรับลำโพงที่ถึกอึดและทำได้เยอะขนาดนี้นะครับกันน้ำเสียงดีเบสนั่นมีไฟในตัวต่อเป็นสเตอริโอได้
เสียงเนี่ยผมว่าประมาณ 8.3 ได้
เบสเนี่ยมันมี X Bass เนี่ยผมให้ไปเลย
ประมาณ 8.0
ดีไซน์ไม่ค่อยโดนผมเท่าไหร่ผมให้ดีไซน์เนี่ย 6.8 การวางตำแหน่งไฟผมรู้สึกทำได้ดีกว่านี้นะฮะการที่มันมีลูกเล่นฟังก์ชันทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มันต่อเชื่อมสเตอริโอได้เนี่ยผมให้ 7.9 เลยค่อนข้างชอบความคุ้มค่าทั้งหมดเนี่ยกับลำโพงเลเวลนี้นะกับราคาประมาณเนี้ยผมให้ประมาณ 7.5 แต่ถ้าพูดถึงความอึดความทนทานนะ
เอาไปเลยเต็ม 10 อึดชิบเป่งเลยนะฮะ
รวม Product เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยผมให้ตัวเนี้ยประมาณ 8 เต็ม 10 ถ้าเอาคะแนนมาตั้งเอาความอึดความถึกนะดีไซน์เนี่ยไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ไม่ขี้เหร่แต่ไม่ได้แบบโหโคตรสวยว่ะประมาณนั้นแต่มันก็ตอบโจทย์ลำโพงสายปาร์ตี้ที่ต้องไฟอยู่ข้างหน้าสุดท้ายก็เป็นหนึ่งในตัวหนึ่งนะที่ต้องลองไปฟังก่อน
I gotta know who you fuck. Fuck in this room.
นี่ฮะก็เปิดให้ฟังดูค่อนข้างสนุกครับเพราะว่าปาร์ตี้ is all about ความสนุกความ fun ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์นะฮะน้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะฮะ ก็ลองดูนะฮะ Tribit Stormbox Blast นะครับถ้าใครอยากจะปาร์ตี้มันๆเนี่ยไม่ได้ดีที่สุดในโลกแต่เป็นตัวที่แบบค่อนข้างครบและก็ถึกที่สุดที่ได้ลองมาในสายปาร์ตี้ Wireless Speaker ครับ
สับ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 ไข่นะ